FC มาดูกันฮะ เยอะไม่เยอะ ตกแล้วครับ FC ครับ นี่ฮะ ตกแล้วครับ ไม่รู้ท่วมไม่ท่วมยังไม่แห้งนะ ลองรอลุ้นกันฮะ อย่าขอร้องให้ตกเยอะ นี่ครับ ตกแล้วครับ น้ำหลังคาก็เริ่มมาแล้วครับเนี่ยฮะ นี่ดูแล้วจะล้นกะละมังไหม นี่ครับ รถเครื่องก็เสียเนี่ย ตรงนี้ก็น้ำเต็มไปหมดเลยครับ แต่ตกแรงๆไม่มีที่อยู่แล้วเนี่ย ถ้าท่วมมา ไม่รู้เครื่องก็พัง นี่ฮะ อย่าตกเยอะนะครับ ขอร้อง ครับ นี่รถก็ออกไปได้ฮะ ตกนี้ดินแฉะออกมาฟรีเลยฮะ ตอนออกได้ ตอนเข้าถอยหลังลำบากฮะ จม ฟรี ไปจอดไว้นิ่งๆอยู่งั้นนะครับ รถหลาน รถผมอ่ะ ผมไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่ตัวชีวิต ค้าขายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ พักนี้เศรษฐกิจย่ำแย่ ของก็แพง เนี่ยตก อย่าตกเยอะแล้วกัน ขอร้องนะ FC ครับ นะฮะ ถ้าตกเยอะเหนื่อยแล้วท้อฮะ วิทย์จนเครื่องพังก็ไม่แห้ง แต่ตกน้อยๆเงี้ยโอเค ไม่เป็นไร ตกจากครึ่งชั่วโมงรู้เรื่อง มิดดุ้ม นี่นะครับ ตก ให้ FC ได้ดูได้ชมนะฮะ บ้านผมเป็นเงี้ยฮะ ตูดกระทะฮะ ลึกตึง บ้านนู้นเขาสูง นะ กำแพงนี่เขาก็สูงหมดแล้วนะ มีผมอย่างเดียว ต่ำแป๊ก คลิปนี้สั้นๆให้ FC ได้ชม ได้ดูกันนะครับ เข้ามาดูติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพรชัย หมูกระทะด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ